สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบพ้อกันอีกแล้วเด้อค่ะเด้อกับ ช่องอ้อมคนอีสานอิน Greece นะคะ มื้อนี้อ้อมได้ ไก่อบตัวใหญ่ๆนะคะ มาฝากเพื่อนๆเด้อมาฝากพี่ฝากน้องนะคะ แล้วก็ มีตำแตงค่ะตำแตงเผ็ดเผ็ดแซ่บๆนะคะ ก็มี แคบหมูมากินกับน้ำเลยค่ะ แคบหมูกรอบๆนะคะ แล้วก็มีกากหมูค่ะ มีกากหมูแล้วก็มีผักสลัดผักกาดนะคะ มื้อนี้อ้อมได้ข้าวสวยนะคะ มากินกับด้วยค่ะบ่มีข้าวเหนียวมื้อนี้บ่ได้นึ่งนะคะ โอเคค่ะ มาลงมือกินกันเลยค่ะ เริ่มต้นจากหยังดีเนาะจากสดตำบักแตง คำใหญ่ๆนะคะ มา เข้าปากปุ๊บแซ่บปั๊บเลยค่ะ มา ลืมเอาส้อมมานำด้วยค่ะเนี่ย ตำแตงค่ะตำแตงค่ะมามามาอ้ำอ้ำ แซ่บจัด เฮียเฮีย เนี่ยมากินไก่ย่างค่ะไก่ย่าง ไก่ย่างเองนะคะ คุณนะย่างเปื่อยดีหลายจนแตกจนเหี่ยนะคะ เนี่ย แซ่บหอมหอมห่วยห่วย ให้พี่ให้น้องค่ะ ทำยังไงมันก่อน <laughs> มาค่ะมาค่ะกินน้ำกัน ข้าวสวย ขาวไปหมดเนาะ ซ่อนกับขาวข้าวกับขาว จานก็ยังมาขาวอีกอยู่ <laughs> นะคะ ตักคำจีใหญ่มันก็น่าคือตักยากอะ แล่นหนีสวดสวด มาเด้อค่ะมา อันนี้กากหมู อันนี้แคบหมู <laughs> มันต่างกันตรงใดวะติ กากหมูนี่ก็คืออันน้ำมันหมูที่เฮามาเจียวเอาอันน้ำมันออกนะคะ ส่วนแคบหมู เป็นชิ้นส่วนของหนังหมูค่ะ แซ่บๆค่ะแซ่บแซ่บอีหลี ไก่ย่างไก่อบ เปื่อยๆ เปื่อยดีดีค่ะ จำเบะๆลงไป มีหลายอยู่เด้อค่ะตำแตงแต่ว่า <coughs> เพิ่นเสี่ยงเพิ่นซ่อนอยู่ทางล่างนี่นะคะ <laughs> น่องไก่น่องไก่ เปื่อยดีร่อนดีขนาดเห็นบ่คะเนี่ย หลุดออกมาจากกระดูกเลย มาแล้วมาแล้ว มาอีกแล้ว มาแบบบ่ได้นัดหมาย <laughs> แซ่บแซ่บ ต้องกินน้ำไปนำค่ะอ้อมมักกินข้าวแล้วก็กินน้ำไปนำเลยค่ะ ส่วนแห่ไปใจเนาะ ขนาดอ้อมทอดไปจะโดนแล้วเด้งค่ะเนี่ยอ้อมเจียวจะโดนแล้วยังกรอบอยู่ค่ะ จ้ะ แซ่บ มื้อนี้อ้อมไปซื้อไม้มาใหม่ค่ะเนี่ยทดลองไม้ใหม่นะคะบ่รู้ว่า เสียงสิออกมาดีบ่ ไก่ ไก่เป็นโตเลยค่ะ ออกมาพี่น้อง เนี่ยปาก ส่องมึงเวลา อันนี้ตูดไก่มากมาก แซ่บ แซ่บแซ่บ มาเด้อค่ะมาเด้อค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปทดลอง ว่าเสียงดีบ่ ปีกไก่ปีกไก่ มื้อนี้คือส่งฝ่าวแถวประเทศ ฝ่าวอยู่ค่ะ แป๊บหนึ่งเด้อค่ะ มาแล้วค่ะ มีการพักเบรกเด้ ลืมถ่ายรูปอีกแล้ว เป็นหยังคือลืมดูแท้ ฟ้าวฟ้าว ฟ้าวมากิน ฟ้าวมากินลืมถ่ายรูปตลอดเลย บ่ต้องถ่ายดอกเนาะ กินจนสิหมดล่ะ ตำแตงหมดปลา ยังบ่ ยังพอได้กินอยู่นี่ค่ะ <laughs> เปล่าน้ำมูน้ำผวก หิวน้ำไข่หิวน้ำ แซ่บพร้อมนะคะ มื้อนี้คือส่งฝ่าๆเนี่ย มีงานมีเวียกหลายอยู่ค่ะ นี่ค่ะ มามามา เผ็ดครับ กากหมู กินใบแถวว่าจะ <laughs> รีบเฮียไปใส่หมดบัด <laughs> กรอบ ทอดไว้เป็นเดือนแล้วเด้ค่ะเนี่ยยังกรอบอยู่ แซ่บ กินไก่ เพื่อนๆมักกินหนังคืออ้อมบ่ <laughs> มักกินหนังอยู่บ่คะ ฮ้อน โอ้ย เอาผักเนี่ย ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อนบัดนี้นะพี่น้องเอ้ยอย่าสภาพบัดนี้ มึงลดสภาพอ้อมบัดนี้ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน ไก่กับฮ้อน ลอกหนังเรียบร้อยแล้วเนี่ย <laughs> ลอกหนังไก่ ตำแตงหมดปะ ตำแตงหมดแล้วพี่น้อง ตำแตงหมดแล้วอ้อมก็สิขอลาเด้อค่ะเด้อ ไว้คลิปหน้าเฮามาพ้อกันใหม่เด้อค่ะสำหรับมื้อนี้อ้อมก็ต้องขอขอบคุณนะคะทุกคนที่เข้ามาชมคลิปเข้ามาติดตามอ้อมนะคะขอบคุณหลายหลายเด้อค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะกับอ้อมคนอีสานอิน Greece นะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ